NRF ลุยธุรกิจกัญชงเต็มสูบเตรียมเปิดสินค้าผ่านร้านเฮมป์เฮ้าส์ตั้งเป้ากว่า หนึ่งร้อย สาขา บริษัท เอ็น อาร์ Instant Produce จำกัดมหาชน หรือ NRF เผยว่า NRF ประกาศลงทุนธุรกิจกัญชงร่วมกับ Golden Triangle Health ล่าสุดบริษัทก็ได้เตรียมเปิดตัวและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปลายน้ำผ่านร้านค้าเฉพาะทางที่ชื่อว่าเฮมป์เฮ้าส์โดยจะเปิดแฟรนไชส์แห่งแรกที่ศูนย์การค้า ดิ เอ็ม ควอเทียร์ ในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ นอกจากนี้บริษัทยังมีแผนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ปลายน้ำร่วมกับพันธมิตรได้แก่น้ำจิ้มกัญชงร่วมกับแบรนด์ลูกชิ้นจังและป๊อปคอร์นกัญชงร่วมกับแบรนด์เพนนี่ป๊อปคอร์นอีกด้วยโดยคาดว่าจะเปิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายนซึ่งตรงกับวันกัญชาโลกแต่ในส่วนของการลงทุนในธุรกิจต้นน้ำบริษัทได้ลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการเพาะปลูกกัญชงบนพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ในระยะแรกโดยคาดว่าจะได้รับใบอนุญาตนำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชงเป็นรายที่ แปด เร็วๆนี้จากปัจจุบันที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอยู่ระหว่างเรียกคืนใบอนุญาตนำเข้าของผู้ประกอบการ เจ็ด รายแรกเพื่อแก้ไขรายละเอียดการนำเข้าเมล็ดพันธุ์ส่วนธุรกิจกลางน้ำคาดว่าในสิ้นเดือนมีนานี้จะสามารถประกาศความร่วมมือกับพันธมิตรในการจัดตั้งโรงงานสกัดสารกัญชงได้และคาดว่าจะใช้งบลงทุนในธุรกิจกลางน้ำประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาททั้งนี้ตั้งเป้าขยายสาขา ห้าสิบ สาขาภายในเดือนมิถุนายนและคาดว่าภายในสิ้นปี หกสี่ จะมีสาขารวมทั้งสิ้นครบ หนึ่งร้อย สาขานอกจากนี้บริษัทยังตั้งเป้าเติบโตผ่านการร่วมมือกับพันธมิตรรายใหม่ๆจากปัจจุบันที่มีการร่วมมือกับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในตลาดเช่นสมูทอีและเดนทิสเต้
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ